การเลือกดอกไม้ไหว้พระ ดอกไม้มงคลที่มีความหมายดี เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง นำความโชคดีต่างๆมาให้ ซึ่งดอกไม้แต่ละชนิดมีความหมายแตกต่างกันดังนี้ ดอกบัว พบแต่ความสำเร็จ เป็นไม้มงคล เปี่ยมด้วยคุณค่า และเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ พลังสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีความนิยมมากที่สุด ดอกดาวเรือง พบแต่ความรุ่งเรือง เสริมให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า มีเงินมีทอง ดอกพุธ จะส่งผลให้มีความเจริญมั่นคง แข็งแรงสมบูรณ์ ควรใช้เป็นดอกพุธชนิดสีขาว ดอกมะลิ พบแต่ความสุขสดชื่น ไม่ว่าจะเป็นมะลิซ้อน หรือมะลิลา ก็เป็นสิริมงคล ในด้านทำให้คนในบ้านมีความบริสุทธิ์ มีความรักความคิดถึงแก่บุคคลทั่วไป ดอกรัก พบแต่ความรักที่เปี่ยมด้วยความสุข ดอกกุหลาบ พบแต่ความมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น ดอกแก้วมีความดี ความสูงค่า มีจิตใจแจ่มใสบริสุทธิ์ดุจดังแก้ว ดอกกล้วยไม้พบแต่ความสำเร็จ เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงมิตรภาพ ความงดงาม ความบริสุทธิ์ ดอกจำปี จะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง การงานก้าวหน้า ดอกบานไม่รู้โรย จะช่วยเสริมด้านความรักของผู้อยู่อาศัย และคู่รักให้ผูกพันมั่นคงต่อกัน ดอกจำปา นำโชคมาสู่ครอบครัว ดอกเข็มจะทำให้สมองปลอดโปร่ง เกิดความคิดอ่านที่ดี ความคิดเฉียบขาด ดอกเบญจมาศมีความหมายถึงความยั่งยืน ดอกลิลลี่ พบแต่ความน่ายินดีในทุกเรื่อง ดอกพุดตาลหรือคนไทยมักเรียกว่าดอกไม้สามสี หมายถึงความพร้อมด้วยยศถาบรรดาศักดิ์เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งยศศักดิ์ บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้ที่มีสีสวย เช่นบูชาพระด้วยดอกไม้พลาสติกหรือดอกไม้ประดิษฐ์ ต่อไปในภายหน้าผู้นั้นจะได้อะไรก็ล้วนแต่มีรูปร่างลักษณะดี มีรูปสวย แต่คุณภาพไม่มี ดังสุภาษิตว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ต่อไปในภายหน้าผู้นั้นจะได้อะไรก็ล้วนมีคุณภาพดี แต่รูปร่างลักษณะไม่สวย ไม่งดงาม ดังสุภาษิตว่าถึงรูปชั่วตัวดำแต่น้ำใจดี บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้กำลังสดชื่น ต่อไปในภายหน้าผู้นั้นจะได้อะไรก็ล้วนแต่เป็นของใหม่ๆ ไม่ต้องใช้ของที่ผู้อื่นใช้แล้ว บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้ที่บอบช้ำเหี่ยวแห้ง ต่อไปในภายหน้าผู้นั้นจะได้อะไรก็ล้วนแต่เป็นของเก่าๆ เหี่ยวเหี่ยวแห้งๆ เป็นของที่ผ่านมือผู้อื่นมาแล้ว และสำหรับดอกไม้บูชาที่แห้งเหี่ยว ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ถวายหิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่บูชา ทั้งที่เป็นแบบพวงมาลัยหรือดอกบัว ดอกกล้วยไม้ที่ถวายในแจกันไม่ควรนำไปทิ้งขยะ ควรนำไปลอยที่แม่น้ำ โดยตั้งจิตกล่าวว่า ข้าแต่พระแม่คงคา บัดนี้ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อและนามสกุลของตัวเอง ได้นำดอกไม้บูชาที่หิ้งพระที่บ้านของลูก ซึ่งเหี่ยวเฉาแล้ว มาทำการจำเริญที่แม่น้ำ หรือลำคลองแห่งนี้ ขอพระแม่คงคาทรงโปรดอนุญาตให้ลูกได้ทำการจำเริญพวงมาลัยดอกไม้เหล่านี้ด้วยเถิด หากไม่สะดวกที่แม่น้ำ ก็อาจนำไปวางไว้โคนต้นไม้ก็ได้ โดยทำการขออนุญาตพระแม่ธรณีก่อนเช่นกัน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การเลือกดอกไม้ไหว้พระ ดอกไม้มงคลที่มีความหมายดี เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง นำความโชคดีต่างๆมาให้ ซึ่งดอกไม้แต่ละชนิดมีความหมายแตกต่างกันดังนี้ ดอกบัว พบแต่ความสำเร็จ เป็นไม้มงคล เปี่ยมด้วยคุณค่า และเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์พลังสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีความนิยมมากที่สุด ดอกดาวเรือง พบแต่ความรุ่งเรือง เสริมให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า มีเงินมีทอง ดอกพุธ จะส่งผลให้มีความเจริญมั่นคง แข็งแรงสมบูรณ์ควรใช้เป็นดอกพุธชนิดสีขาว ดอกมะลิพบแต่ความสุขสดชื่น ไม่ว่าจะเป็นมะลิซ้อนหรือมะลิลา ก็เป็นสิริมงคล ในด้านทำให้คนในบ้านมีความบริสุทธิ์ มีความรักความคิดถึงแก่บุคคลทั่วไปดอกรัก พบแต่ความรักที่เปี่ยมด้วยความสุข ดอกกุหลาบพบแต่ความมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น ดอกแก้วมีความดีความสูงค่ามีจิตใจแจ่มใสบริสุทธิ์ดุจดังแก้ว ดอกกล้วยไม้พบแต่ความสำเร็จเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงมิตรภาพความงดงามความบริสุทธิ์ ดอกจำปีจะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองการงานก้าวหน้า ดอกบานไม่รู้โรยจะช่วยเสริมด้านความรักของผู้อยู่อาศัยและคู่รักให้ผูกพันมั่นคงต่อกัน ดอกจำปานำโชคมาสู่ครอบครัว ดอกเข็มจะทำให้สมองปลอดโปร่งเกิดความคิดอ่านที่ดีความคิดเฉียบขาด ดอกเบญจมาศมีความหมายถึงความยั่งยืน ดอกลิลลี่พบแต่ความน่ายินดีในทุกเรื่อง ดอกพุดตาลหรือคนไทยมักเรียกว่าดอกไม้สามสีหมายถึงความพร้อมด้วยยศถาบรรดาศักดิ์เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งยศศักดิ์ บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้ที่มีสีสวย เช่นบูชาพระด้วยดอกไม้พลาสติกหรือดอกไม้ประดิษฐ์ ต่อไปในภายหน้าผู้นั้นจะได้อะไรก็ล้วนแต่มีรูปร่างลักษณะดีมีรูปสวยแต่คุณภาพไม่มี ดังสุภาษิตว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ต่อไปในภายหน้าผู้นั้นจะได้อะไรก็ล้วนมีคุณภาพดีแต่รูปร่างลักษณะไม่สวยไม่งดงามดังสุภาษิตว่าถึงรูปชั่วตัวดำแต่น้ำใจดี บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้กำลังสดชื่น ต่อไปในภายหน้าผู้นั้นจะได้อะไรก็ล้วนแต่เป็นของใหม่ๆไม่ต้องใช้ของที่ผู้อื่นใช้แล้ว บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้ที่บอบช้ำเหี่ยวแห้ง ต่อไปในภายหน้าผู้นั้นจะได้อะไรก็ล้วนแต่เป็นของเก่าๆเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆเป็นของที่ผ่านมือผู้อื่นมาแล้ว และสำหรับดอกไม้บูชาที่แห้งเหี่ยวไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ถวายหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชาทั้งที่เป็นแบบพวงมาลัยหรือดอกบัว ดอกกล้วยไม้ที่ถวายในแจกันไม่ควรนำไปทิ้งขยะ ควรนำไปลอยที่แม่น้ำโดยตั้งจิตกล่าวว่า ข้าแต่พระแม่คงคาบัดนี้ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อและนามสกุลของตัวเอง ได้นำดอกไม้บูชาที่หิ้งพระที่บ้านของลูกซึ่งเหี่ยวเฉาแล้วมาทำการจำเริญที่แม่น้ำหรือลำคลองแห่งนี้ขอพระแม่คงคาทรงโปรดอนุญาตให้ลูกได้ทำการจำเริญพวงมาลัยดอกไม้เหล่านี้ด้วยเถิด หากไม่สะดวกที่แม่น้ำ ก็อาจนำไปวางไว้โคนต้นไม้ก็ได้ โดยทำการขออนุญาตพระแม่ธรณีก่อนเช่นกัน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม